แช่เด สวัสดีค่ะอยู่กับดิฉันอ้นสี เอ็ม ซี สวยแสนสาวนะฮะสวัสดีจากที่นี่โชว์รูม V Group เอ ไอ Lampang นั่นเองนะฮะ ที่นี่เป็นโชว์รูมจัดจำหน่ายรถยนต์ อี วี นะฮะแบรนด์ AION ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Hyptec เอช ที หรือว่าจะเป็น AION Y Plus AION V นะฮะเขาจำหน่ายแล้วก็เป็นศูนย์ซ่อมบำรุงที่นี่ที่เดียวหนึ่งเดียวในจังหวัดลำปางเลยนะคะ และวันนี้เขาเปิดตัวน้องใหม่นั่นคือคันนี้นั่นเอง AION UT นั่นเองนะฮะคันนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ประเทศจีน แล้วก็ในช่วงของมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาก็สร้างความฮือฮากับยอดจองถล่มทลาย และเขาก็มาถึงจังหวัดลำปางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ค่ะเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับน้องคันน้อยของเราคันก็ไม่น้อยนะ น้องคันใหญ่ของเราคันนี้ มาดูซิว่าเขาจะน่ารักและตอบโจทย์ การใช้งานของพี่น้องชาวลำปางมากน้อยแค่ไหน แต่แอบกระซิบนะคะว่าติดตามดีๆนะคะ เรามีสิทธิพิเศษสำหรับพี่น้องชาวรถม้าพาทัวร์อย่างไร เพราะฉะนั้นคลิปนี้พาทุกคนไปรู้จักกับ AION UT ไปเลยค่ะชิว และนี่ก็คือพระเอกของเราในวันนี้ AION UT นั่นเองนะฮะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย AION UT เนี่ยเขาเป็น city car นะคะเขามีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันนะฮะ รุ่นแรกคือรุ่น Standard วิ่งได้ไกลอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ส่วนอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นพรีเมียมนะฮะ อันนั้นวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตรอ่ะมาดูกันด้านหน้าบ้างมาพร้อมกับไฟแบบเป็น Full แอล อี ดี มากับ Daytime Running Light สองแบบนี้เลย เป็นรูปนี้นี่เขาบอกว่านางจะเหมือน Angry Bird แล้วก็นี่เท่มาก ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่าง เป็นรูปลูกเต๋าสี่ลูก ส่วนด้านหน้าก็มาพร้อมกับโลโก้ AION แบบชัดเจนใหญ่มาก มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะ นี่กล้องหน้าอยู่ตรงนี้ มีเซ็นเซอร์ให้ด้านหน้านะคะ กระจกหน้าบานใหญ่มากๆ ด้านข้างนะคะมากับ ล้ออลลอยขนาดใหญ่ ล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ล้อแม็กก็ตามนี้เลย เอาแบบสวยนะคะ เป็นแบบ two-tone นะฮะ ตรงนี้เป็นที่ชาร์จไฟ นี่เป็นที่ชาร์จไฟ ด้านข้างนี่กระจกหน้าเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีรถ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย ส่วนนี้จับง่ายๆ เปิดไปง่าย ๆ แบบนี้ได้เลย ง่ายนะฮะ กระจก เป็นกระจกแบบเต็มบานนะคะ ไม่มี frameless นะ คือมีขอบให้ บางรุ่นจะมีเป็น frameless นะฮะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ นี่น้องมีที่ปัดน้ำฝนมาให้ ไฟเบรกเป็นรูปตัว C น่ารักไหมนี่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 อันนี้เป็นไฟเป็นไฟถอยหลังนะคะ มีไฟเบรกสามจุด และที่สำคัญ รุ่นเดียวเลยในบรรดา segment ของเขาที่เป็นฝาท้ายไฟฟ้า เออ สุดยอดมาก แล้วนี่เขากำหนดได้ด้วยนะ ไปกำหนดจากด้านหน้าเลยว่าจะเปิดสูงต่ำอะไรมากมายแค่ไหน อันนี้เป็นรุ่นเดียวจริงๆนะคะ ที่เป็นฝาท้ายไฟฟ้า เท่ไหม อันนี้ก็กว้างนะ ห้องเก็บสัมภาระก็กว้างมาก นั่งได้สบาย ไปดูด้านในกันค่ะ ไป ปิดก่อน ตอนนี้เราไปดูด้านในกันนะคะ เปิดมาด้านในนี่กระจกเนี่ยออโต้หมดเลยทั้งสี่บานนะคะ ปกติรถออโต้คือฝั่งคนขับ แต่อันนี้เราให้ออโต้ทั้งหมดเลยทั้งสี่บาน แล้วก็วัสดุก็เป็น soft touch อันนี้ก็เป็นที่เปิดประตูลำโพงอยู่ฝั่งนี้อ๋อมาดูนี่มาดูนี่ นี่เป็นเบาะไฟฟ้ารุ่นเดียวนะฮะใน segment รุ่นพรีเมียมจะมีเบาะไฟฟ้าให้ทั้งสองฝั่ง เออ สามารถนี่เลื่อนได้ขึ้นหน้าเนี่ยข้างหลังได้ มีความสูงความต่ำให้อ่ะลองเข้าไปนั่งดูเอาละค่ะ ตอนนี้เข้ามาด้านในนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่เคยใช้ AION อยู่แล้ว บอกเลยว่ามันเหมือนกันหมดเลยนะก็ไม่ได้ยากอะไร แล้วก็ด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้าเขาจะมีความง่ายในการใช้นะฮะมาดูที่พวงมาลัยก่อนพวงมาลัยก็จะเป็นแบบก้านนี่สองก้านไม่ได้ใหญ่มากนะ ตรงนี้เกียร์อยู่ฝั่งนี้ขวามือเนี่ยเกียร์อยู่นี้ถอยหลังลงข้างล่างแล้วก็จอดไฟเลี้ยวอยู่นี่ที่ปัดน้ำฝนใดๆอยู่นี่ทั้งหมดเลยนะฮะหน้าจอกลางเขาบอกประมาณแปดนิ้วแล้วก็หน้าจอตรงนี้เห็นว่าประมาณ สิบถึงสิบสี่ นิ้ว ทุกอย่างการควบคุมจะอยู่ในนี้หมดเลยแอร์นี่มีอยู่สี่จุดเอาด้านหลังมีแอร์ให้ด้านหลังมีแอร์ให้ตรงนี้อันนี้ชอบอยู่อย่างหนึ่งคือนี่เป็น wireless charger สามารถที่วางมือถือชาร์จตรงนี้ได้แล้วก็แก้วน้ำวางได้สองแก้วอันนี้โอ้ลึกมากนี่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 ให้มาดูนี่จริงๆเขาเป็นที่เก็บของนะฮะนี่สามารถเก็บของในมีตะข่ายบังให้จริงเป็นที่เก็บของเราสามารถหิ้วถุงแกงนะคะหิ้วตรงนี้ได้จริงๆแล้วมีตรงนี้อีกจุดหนึ่งซึ่งรุ่นปกติทั่วไปไม่มีนะเราจะไปซื้ออุปกรณ์เสริมนะซึ่งนี่เขาใส่มาให้เลยนะฮะตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของด้านบนก็จะเป็นไฟส่องสว่าง มาดูตัวนี้ อันนี้ไม่ใช่ช่องเก็บแว่นนะ เอาไว้เป็นกระจกส่องหน้าเวลาดูคนนั่งข้างหลัง ด้านบนเป็นหลังคา panoramic glass roof นะคะ แล้วก็มีแผ่นผ้าปิดให้ แล้วก็นี่ กระจก ใหญ่มากเธอ แล้วมันเห็นหน้าเราหมดเลยอะเราไปนั่งด้านหลังกันยังไม่ได้นั่งเลยไปไปดูด้านหลังกันค่ะ นั่งด้านหลังเนี่ยสิ่งหนึ่งที่แบบ city car จะไม่มีนั่นคือเบาะหลังจะไม่มีที่วางแขนแบบนี้มาให้ แต่รุ่นนี้มีนะฮะเนี่ยมันมีที่วางแขนไปให้ ตรงนี้มีที่ชาร์จไฟให้ มีที่วางของให้ ที่นั่งแถวที่นั่งตรงกลางนี่ตรงนี้นั่งได้นะ ลงตัวค่ะ ลงตัวมากๆเลย ชอบมาก อุ้ยแอร์แบ็กเยอะมาก เอาละค่ะตอนนี้เราอยู่ด้านนอกโชว์รูมนะครับนี่มาแล้วให้อาจารย์เขามาสอนอ่ะขอเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะคุณพี่แนะนำตัวเลยค่ะ
ผมนรพัฒน์พิรมเดชาธรครับ ชื่อเล่นชื่อเจน เป็น Product Specialist ของ AION Lampang ครับ
วันนั้นพี่รู้หมดเลยทุกคันใน AION
ใช่ครับ และรู้เรื่องถึงตัวใหม่ที่จะเข้ามาด้วย
คันนี้เป็นรุ่นอะไรคะถามก่อน
AION UT ตัวใหม่ครับ ตัวรถเก๋งรุ่นย่อยคือ ห้าร้อย Premium เป็นตัวท็อปครับ
เอา
ตัวนี้จะมีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันครับจะมีตัว
อืม
สี่สองศูนย์ ที่เป็นตัว Standard ครับ แล้วก็ตัว ห้าร้อย Premium
และคันนี้คือ
ห้าร้อย Premium
เอาละค่ะตอนนี้เรากลับเข้ามาในโชว์รูมอีกรอบหนึ่งที่จะโชว์ตอนนี้ก็คือการปรับเบาะเบาะเนี่ยเขาจะไม่ปรับเหมือนของคนอื่นคนอื่นเขาจะปรับจากด้านหลังมาแฟลตเป็นด้านหน้าแต่ทีเนี้ยจะปรับจากด้านหน้าแฟลตไปด้านหลังนี่ เห็นเป้าเห็นเป้านี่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  อันเนี้ยเป็น signature ของ AION จริงๆคือเบาะหน้าจะปรับมาข้างหลังหรือว่าใครจะไป camping car เนี่ยก็สามารถปรับเบาะแล้วก็นอนได้เลยไปเดี๋ยวเราไปปิดคลิปของเรากันว่าวันนี้เขาจะมีโปรโมชั่นอะไรให้กับพี่น้องชาวรถม้าไปกันค่ะเป็นไงกันบ้างคะกับน้องของเรา AION UT อย่างที่บอกไปเมื่อแต่ต้นคลิปแล้วว่าถ้าคุณดูวันนี้เราจะมีสิทธิพิเศษให้สำหรับพี่น้องชาวรถม้าอย่างแน่นอนอ่ะขอสัมภาษณ์เรื่องราคากันอีกนิดนึงรุ่น standard ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่นะคะ
ครับ รุ่น Standard ราคาตอนนี้เริ่มต้นที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับ
และรุ่นพรีเมียมราคา
รุ่นพรีเมียมตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับ เฉพาะภายในเดือนนี้
เดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ต้องรีบมาจอง
จองเริ่มต้นอยู่ที่ สามพัน บาทครับ
และตอนนี้รุ่นไหนกำลังฮอตที่สุดคะ
เป็นตัว สี่สองศูนย์ Standard เดี๋ยวผมฝากนิดนึงอ่า
ถ้ามา ได้เลยค่ะ
ตัวนี้จะมี เก้า แพ็กเกจด้วยนะครับ ลูกค้าจองสิทธิ์ได้ราคาพิเศษแล้ว ก็ยังได้สิทธิ์ในเรื่องของการซื้อ
อืม
อุปกรณ์ที่เป็นราคาพิเศษด้วย เช่นสายชาร์จฉุกเฉิน ตัว home charger ก็ยังได้ราคาพิเศษด้วย แล้วก็มีในส่วนของแพ็กเกจที่เรื่องของให้ตอนที่ลูกค้ารับรถ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งการรับประกัน อัปเดตซอฟต์แวร์ตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็ได้แพ็กเกจความเร็วอินเทอร์เน็ต สอง ปี เพื่อเปิดในเรื่องของแผนที่อะไรอย่างนี้ได้
อืม เอาล่ะแล้วก็ใครที่ตามมาจากคลิปของเรานี่คุณก็จะได้น้องไปด้วยน้องวีของเราเอาล่ะสุดยอดมากๆเลยวันนี้ขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ และนี่ก็คือรถม้าพาทัวร์พาทุกคนมาที่นี่นะฮะกับ AION UT นะฮะก็หวังว่าจะได้เป็นสมาชิก ยู ที ไปด้วยกันเร็วๆนี้นะฮะครบถ้วนสนุกสนานแมตช์หน้าจะพาคุณไปที่ไหนจะไปดูนวัตกรรมอะไรติดตามดีๆกับรถม้าพาทัวร์วันนี้อ้นสี เอ็ม ซี สวยแฟนสาวลาไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ ชิว